อโลกสิณหรืออะไรนะที่
พระเจ้าตัดเอง
อืม
พระเจ้าตัดเอง
น้องมาใช้ยังไงครับอาจารย์
ตัดกับพระโมคคัลลานะ ก็คือให้เข้าแสงสว่าง
อ๋อ
แสงสว่างคืออะไร
อโลกสิณอโล
เป็นกสิณ
ก็ระลึกถึงความสว่าง
น้อมนึกเอาก็ได้
แต่มันมีลำดับเลยต้องไปไล่ดูมันตั้งเจ็ดแปดลำดับ
อืม
ในห้องก็มีโพสต์อยู่นะใน โน้ตมีลอง search ดูได้
มันไม่ขัดกันนะอาจารย์เราเราเราเรียนอานาปานสติเราไปเล่นกสิณอะไรได้
แวะได้นะ
ก็ช่วงที่ง่วงไง
แวะไปดู แวะไปดูแสงแป๊บนึง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ความง่วงอ่ะ ต้องแยกให้ออกว่ามันมาจากกายทุรพลหรือเปล่าหมายถึงร่างกายอ่อนแอไหมอ่อนเพลียไหมอดนอนไหม
อ๋อ
แต่ร้อยทั้งร้อยมันคือถีนมิทะนิวรณ์
อืมครับ
อืม
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ง่วงคือนิวรณ์เนี่ย และไอตัวถีนมิทะเนี่ย มันมาจาก อาหารก็ได้
อืม
มันมาจากกิเลสก็ได้ที่เป็นโมหะเวลาที่เราจะทำความดีตัวนิวรณ์มันจะมาขวางเนี่ย เขาทำหน้าที่ของเขา
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้น เวลาเราทำอ่ะเราก็ต้องฝึกไล่นิวรณ์ไอ้ตัวถีนมิทะเนี่ยและแต่ละแต่ละช่วงเวลาของวันน่ะ ถีนมิทะตัวนี้มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ลองดูนะฮะ ตีสามเราตื่นมาแล้วเราลุยกับเขาเนี่ยถ้าเราปราบเขาได้เนี่ย เหมือนเหมือนถึงว่าเราเข้าสมาธิได้เราเข้าสู่ความสงบได้นะนิวรณ์กวนไม่ได้เนี่ยไม่ถึงจิตเนี่ย เราผ่านนะ แต่ในช่วงระหว่างวันมันจะมีอีก หลังหลังทานข้าวจะมีอีกพุทธเจ้าถึงตรัสว่าทานข้าวเสร็จให้นั่งเลย นี่พุทธพจน์ ทานข้าวเสร็จให้ไปดูถีนมิทะเลยว่าไอ้ความง่วงที่เกิดจากความเมาภัตเนี่ยมันเกิดได้อย่างไร แล้วมันจะปราบมันไปได้ยังไงนะ ถ้าเรานั่งสมาธิได้เข้าสู่ความสงบได้ ตัวถีนมิทะที่เกิดจากภัตตาหารเนี่ยก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วคุมได้รู้มันนั่นเอง
อืม
ถูกรู้ ไปอีก ช่วงบ่ายถ้าเราเป็นโยมเรายังทานเพลอยู่ก็ผสมแล้วทีเนี้ยไอ้ความง่วงช่วงบ่าย เหมือนในห้องเรียนเนี่ยนะ ที่เราเคยเจอว่าพอเข้าห้องเรียนช่วงบ่ายแล้วก็ง่วงแล้ว
อืม
ไอ้ตัวนั้นก็จะมาแล้วแทรกกับอาหารด้วย อาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดึงธาตุไฟ การบำเพ็ญเพียรเนี่ยธาตุไฟสำคัญมาก มันจะมีสร้างความร้อนอยู่ภายในที่เป็นเตโชธาตุนะฮะ ถ้าเราทานอาหารมากเกินไปมันก็ต้องไปสารวนดึงธาตุไฟนั้นไปย่อยอาหารนะ พอดึงธาตุไฟก็รู้เลยว่ามันง่วงมันก็จะแกว่งนะจิตก็จะแกว่งตั้งมั่นไม่ได้ เนี่ยนะฮะ
อืม
ฉะนั้น เราต้องศึกษาช่วงเวลาในระหว่างวันนะเพราะฉะนั้นจึงให้ทำบัลลังก์หลายบัลลังก์ สี่ครั้งต่อวันอย่างเงี้ยนะ เช้ามืด ช่วงเช้าหลังอาหาร ช่วงกลางวันหลังอาหารช่วงบ่ายถึงเย็น แล้วก็ก่อนนอน ถ้าเราผ่านตรงนั้นได้หมดถีนมิทธะทำอะไรไม่ได้เลย หมด ก็จะเหลือแต่ บาลีเรียกว่ากายทุรพลหรือว่าความอ่อนแอของร่างกายเองที่ต้องการพักผ่อนนะฮะจะแยกออก ต้องดูครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการรับประทานนะ อย่างที่บอกนะมีสามสเต็ปนะฮะ หนึ่ง การพิจารณาอาหารให้เป็น ปัจเจเวกขณะ ปัจเจเวกขณะเป็นยังไงก็คือการพิจารณาใช้สอยปัจจัยสี่อย่าง ถึงเนื้อแท้ของปัจจัยสี่เอง เช่นอาหารเนี่ยเราจะไม่รับประทานด้วยความ สนุกสนานอร่อยอร่อยมัวเมาเพลิดเพลิน ประดับตกแต่งอย่างเงี้ย แต่เราประทานเพื่อที่จะ เอาเวทนาเก่าให้มันหมดไปนะแล้วก็ตั้งกายเนี้ยให้ประพฤติความเพียรต่อไป แค่นั้นนี่คือเจตจำนงของการรับประทานอาหาร นั่นข้อแรกเรียกว่าการพิจารณาก็คือระดับศีลนั่นเอง ก็คือหนึ่งในจตุปาริสุทธิศีลหรือศีลละเอียด นะฮะ อันดับที่สองให้ทำอาหารเลปฏิกูลสัญญา คืออะไร อาหารเลปฏิกูลสัญญาก็คือคำ สนธิของอาหาร ปฏิกูล แล้วก็สัญญานะมาชนเชื่อมกันนะแปลเป็นก็คือความจำได้หมายรู้ว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งสกปรก ทีนี้เราก็งงอีกว่าเอ้ยแล้วสกปรกคือจะดูอย่างไรนะฮะ คำว่าปฏิกูลเนี่ยมันมีสองนัยยะ นัยยะปัจจุบันที่เขา ความรู้สึกของเราได้ยินคำว่าปฏิกูลก็คือความน่าสีทะเอียนเนี่ย ความสกปรกเนี่ยฮะ แต่จริงๆแล้วนัยยะลึกของมันตามที่อริยเจ้าเห็นเนี่ย ไม่ใช่สิ่งสกปรกแบบที่เรารู้ เพราะท่านพ้นจากความเป็นสกปรกไปแล้ว งงไหม สกปรกคืออะไร สักกะปรกอยู่
สักกะ
คือท่านพ้นจากความเป็นตัวตนแล้ว
สักกะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความยินดีหรือความสวยงามมันก็เป็นกลางเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวปฏิกูลกลับมาดูที่ตัวปฏิกูลนะฮะตัวรากศัพท์มันนะฮะปฏิกูละก็คือการเป็นอยู่โดยการสืบต่อเกื้อกูลกันอยู่จึงเห็นเป็นชิ้นแท่งอันของมัน ยกตัวอย่างเช่นแตงโม ถ้าเราติดในแตงโมเนี่ยเราอร่อยอร่อยกับมันเนี่ย เวลาที่กามเสพแตงโมนะฮะแตงโมก็เหมือนก็เป็นกามตัวหนึ่งถ้าเราไปยึดติดเข้าด้วยกิเลสกาม การรู้แตงโมในชีวิตประจำวันแตงโมคือวิบาก ที่เข้ามาให้เรารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย วิบากคือผลในอดีตที่เราทำไว้นะฮะส่งผลให้เราได้สัมผัสแตงโม ทีนี้แตงโมมีอะไร มันก็เหมือนกามมันมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ในเนื้อแตงโม ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่เป็นแตงโมถูกไหม เรากัดเข้าไปเราไม่ได้กินแต่รสแตงโมนะ เรากินเสียงมันด้วยกรึบ เรากินสัมผัสมันด้วยที่กระทบลิ้น กามทุกกามเป็นแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าผู้รู้จะเห็นกามอยู่ แล้วไม่ได้เอากิเลสเข้าไปกอดกับกาม วัตถุกามกับกิเลสกามมันแยกจากกัน เห็นภาพไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ปฏิสมุปบาทหมุนไปถ้าคุณทำอานาปานสติไปวัตถุสูงๆคุณจะเห็นปฏิสมุปบาทในชีวิตประจำวันกิเลสกามวิบากมันวนอยู่ วิบากส่งผล กิเลสทำให้ผลักดันทำกรรมออกไป กรรมในที่นี้ก็คือการกระทำนะฮะเรากินแตงโมเนี่ยเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้ ถ้าคนไม่แยบคายพอกินแตงโมก็อร่อยอร่อย นั่นเป็นไงฮะ อกุศลเกิด เพราะอกุศลบ่มไม่มากบ่มมากๆเสพมากๆเสพมากๆการไปทำให้จิตรวม ก็ยาก ง่วงถึงได้เกิดขึ้น จากอาหารนี่แหละ เพราะเราไม่แยบคายพอเมื่อกี้พูดถึงปฏิกูลสัญญาคือการทำรู้ให้รู้ว่า ความเป็นปฏิกูลของมันคือมันมีแต่สภาพแตงโมได้เพราะมันกอดเกี่ยวกันอยู่ ถ้ามันสลายจากการความเป็นแตงโมก็ไม่เหลืออย่างเช่นเราเคี้ยวแล้วคายออกมา มันน่าสะอิดสะเอียนตามปุถุชนเห็นละแต่อริยเจ้าไม่ได้เห็นอย่างนั้น เห็นว่ามัน เป็นปฏิกูลดังนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันสองนัยยะสะอิดสะเอียนหนึ่งกับมันปฏิกูละกันอยู่เกื้อกูลกันอยู่ถึงเห็นเป็นสรรพสิ่ง แท้จริงแล้วมันเกิดตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นเองเหมือนกับที่ ท่านอนันต์ถามเมื่อวานว่าการเห็นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นอย่างไรก็เช่นเดียวกัน ฝึกไปเรื่อยฝึกเรื่อยจิตก็จะชำนาญตัวนี้ขึ้นก็จะไม่ยึด สักกะ ใจก็สะอาดขึ้นอย่างแท้จริงตามความเป็นจริงนะ มีพระสูตรพระสูตรหนึ่งเห็นไหมครับที่ที่พระเจ้าตรัสว่าพระอริยสาวกเนี่ย จะเห็นสิ่งปฏิกูลเป็นสิ่งไม่ปฏิกูลอ่ะ เคยเห็นไหม เห็นสิ่งไม่ปฏิกูลเป็นสิ่งปฏิกูลอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมพระสูตรเนี้ยเพราะอะไรเพราะท่านข้ามพ้นความว่าสกปรก สกัดไม่ได้ปกแล้ว ก็รู้แล้วตามความเป็นจริง ฉะนั้นความเกื้อกูล ของปฏิกูลสัญญาของอาหารเนี่ยเราต้องรู้ด้วย เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้กิเลสกาม ที่อยู่ในใจมันเข้าไปผูกวัตถุกามตามวิบาก แต่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ให้กินแตงโมนะ รับประทานได้เพราะมันเป็นวิบากที่เราควรพึง จะได้รับในชีวิต ยกตัวอย่างแตงโมเป็นต้นเป็นต้นเท่านั้นนะฮะทุกอย่างที่สัมผัสในชีวิต มันเป็นผลจากวิบากอยู่ที่เราจะรู้เท่าทันไหมแล้วผลิตกรรมตัวใหม่ไป มันก็ส่งผลอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อย อันนี้คือปฏิสุบาทรอบเล็ก ให้เรารู้ไว้ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราผลิตกุศลเป็นน่ะ นอกจากเรามีทานที่ถูกตรงแล้วระลึกเมื่อไหร่ก็เป็นกุศลใช่ไหมครับมีศีลที่ถูกตรงระลึกเมื่อไหร่ก็เป็นกุศล และยังภาวนาเป็นอีกทุกลมหายใจเป็นกุศลหมด จิตก็รวมได้ ก็อย่างถึงนิพพานได้โดยไม่ไกลเลย นี่คือคำ คำสอนในพระศาสนา ที่สำคัญมาก อันนั้นขั้นที่สองทวนนะขั้นที่หนึ่งปัจเจเวกขณะรู้มันเฉยๆว่าเราจะไม่เพลิดเพลินไม่ประดับไม่ตกแต่งไม่เอ่อมัวเมา นะฮะ ไม่สนุกสนานในการรับประทาน แต่รับประทานเพียงการตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ นะนั่นหนึ่งเป็นเรื่องของการศีลนะทำศีลอันที่สอง ปฏิกูลสัญญาในอาหารนะฮะ นี่เขาเรียกว่าระดับสมาธิเป็นหนึ่งในสี่สิบกองที่พระเจ้าทรงตรัสเรียกว่าอาหารเลปฏิกูลสัญญา กรรมฐาน แค่พิจารณาอาหารตรงนั้นเนี่ย จิตก็จะลงไปถึงสภาพจิตที่เป็นขั้นกลางเฉียวชาญแล้ว พิจารณาเป็นนะฮะตามลำดับที่บอกมานะครับ ฉะนั้นเป็น ลักษณะของ ขั้นที่สองของการรับประทานนะฮะขั้นที่สามของการรับประทานคือ เป็นส่วนของการพิจารณาและเป็นเรื่องปัญญาแล้ว พระเจ้าตรัสพระสูตรพระสูตรหนึ่งเรียกว่าปุตตะมังสังสูตร ปุตตะมังสังสูตรมังสังแปลว่าเนื้อนะฮะปุตตะแปลว่าลูกนะฮะบุตรนะฮะ สูตรที่พระองค์ตรัสเรื่องของเนื้อบุตร มีใจความอย่างไร มีใจความตรงที่ว่าพระองค์ตรัสว่าการรับประทานเนี่ย ให้ระลึกนะฮะว่ารับประทานไปเนี่ยเปรียบเหมือนกับเปรียบเหมือนกับ การที่บุคคล พ่อแม่นะมีลูกคนหนึ่งเดินผ่าน ที่ทุรกันดารเนี่ย แล้วบังเอิญไกลมากจนกระทั่งไม่มีวี่แววว่าจะออกไปที่ปกติได้ บังเอิญบุตรเสียชีวิตระหว่างทาง ไม่มีอาหารไม่มีเสบียง จำเป็นต้องกินเนื้อบุตรนั้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ พิจารณาอาหารเวลารับประทานนั้นน่ะ ให้รับประทานประหนึ่งว่า ฉันเนื้อบุตรตัวเอง เพื่อดำรงชีวิตต่อไปไปสู่เส้นทางที่ ปกติไม่ทุรกันดารหรือเสียชีวิตในที่นั้น เพราะฉะนั้น การรับประทานสามอย่างเนี้ยก็จะช่วยเรื่องความง่วงได้อย่างเด็ดขาดนะฮะ เอาให้ครบ สามขั้นตอน ถีนมิทะเนี่ยก็จะเป็นนิวรณ์ตัวที่สามนะฮะนินิวรณ์มีอะไรบ้างที่จะขวางกั้น สมาธินะฮะประกอบไปด้วยกามฉันทะ กามฉันทะเมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของเอ่อกุศลในเรื่องของการพิจารณาอาหารก็จะเห็นแล้วว่าถ้าเราแยกกิเลสกามออก จากวัตถุกามได้ เราก็จะเป็นอิสระได้จากกามฉันทะได้เช่นกัน มันก็ง่ายขึ้นในการจะเข้าสู่ความสงบที่เป็นความสุขขั้นสูงขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องอิงอาศัยเหยื่อล่อจากภายนอกทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือรูปรสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่ต้องอาศัยข้างนอกมันเกิดจากภายในเป็นความสุขที่เลี้ยงชีวิต เพราะฉะนั้นตัวกามฉันทะถ้าเรารู้มันก็ไม่ยากแล้วนะจัดการ ตามความเป็นจริง นะ ตัวพยาปาทะหรือพยาบาท เราก็ใช้เมตตาที่เห็นว่าทุกคนเป็นเพื่อนในโลกนะฮะ แผ่เมตตาบ่อยๆให้จิตมันขยาย การจะแผ่เมตตาได้ก็คืออนุบุพพิกถานะฮะรู้จักทานก่อนทำทานก่อนมันจะมีมิตรนะฮะ จะสร้างมิตรในใจ แล้วก็แยกมิตรแท้มิตรเทียมให้สร้างความเป็นมิตรแท้ในใจ ตัวพยาปาทะก็จะน้อยลงน้อยลงถูกกำราบไปที่เหลือจะเหลือฝั่งโมหะแล้วอันนี้เป็นโลภะโทสะ โมหะนี่มีสาม ที่จะขวางฌานในจิตนะฮะขวางความสงบอันที่สองอันที่สามก็คือถีนมิทะที่กล่าวไปแล้ว ก็คือความง่วงเหงาหาวนอน เซ็งด้วยนะเซ็งก็อยู่ในนี้ในความละเอียดนะฮะคันด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ถ้าปฏิบัติเราก็ต้องอยู่กับตัวเองอย่าส่งจิตออกนอก ดูลมไป แต่ทุกวันนี้ที่เขาสอนกันหลายสำนักเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วฝึกเพื่อจะฟุ้งซ่านนะ หลายที่ฝึกเพื่อจะฟุ้งซ่านยกตัวอย่างเช่นดูจิตอย่างเงี้ย เขาให้ไหลตามไปใช่ไหมในชีวิตฆราวาสบอกทำได้ง่ายก็คือรู้ตามไป ก็ปรากฏว่าฝึกความฟุ้งซ่านไปด้วยเพราะตามไปเรื่อยไม่ได้มีขันติไม่ได้มีการดึงกลับตบะไม่มีไม่ได้ใช้เลย รู้ตามความเป็นจริงเลยครับว่ารู้ตามความเป็นจริงจริงๆแล้วไม่ใช่คำสอนในพระศาสนานี้ แต่ดังไปทั่วประเทศ คนฝึกนั้นถึงที่สุดแล้วจะเป็นยังไงนั่งสมาธิไม่ได้ ฟุ้ง จด จดไม่ลงอ่ะ นั่งนิ่งๆไม่ได้ต้องเคลื่อนตัวตลอดอย่างนี้เป็นต้นเพราะฝึกความฟุ้งมาตลอด ยี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในวิธีการปฏิบัติ ต้องดูตัวบทให้เคลียร์ชัดเจนในวิธีการ สอบถามผู้รู้ ทำความชัดเจนในเรื่อง วิธีการตั้งแต่ต้นจนจบใน จะทำอานาปานสติก็ต้องรู้จนจบเลย เหมือนเนาเส้นทางไว้เหมือนเย็บได้เย็บผ้า เนาเส้นทางไว้ก่อน แล้วก็เย็บตามที่เนานั้น มันจะไม่ออกนอกทางเลยไม่ตัน ไม่ พายเรือในอ่าง แล้วก็ไม่บรรลุผิดวิธี นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการสำคัญมากเน้นย้ำนะฮะ แล้ววันนี้เราก็ได้เวลาเนาะมาทำความเพียร
อาจารย์ครับผมมีสองเรื่องที่จะสอบถาม
เรียนเชิญครับ